ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนครับ ก็สวัสดีครับพี่น้อง ทุกคน ทุกคู่ทุกคน ก็มาพบกับผมคือเก่าครับ นั่นสูตรโบราณครับ ครับ คลิปนี้ก็สิเอาสูตรโครงสร้าง สูตรโครงสร้างมหัศจรรย์ มาฝากพี่น้องครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่เดินดีอีกสูตรหนึ่งครับ เป็นสูตรที่เดินดีอีกสูตรหนึ่ง ก่อนสิเข้าไปเบิ่งสูตรครับ ก็ฝากคำเตือน เป็นแนวทางซะก่อนครับ คำเตือน สูตรคำนวณนี้เป็นเพียงแนวทางการหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้น สูตรจะถูกจะผิดไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าฉลากจะออกตัวไหนครับ <coughs> ก็ให้ทุกท่านใช้ดุลพินิจในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการกดติดตามครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ครับ กดกระดิ่งไว้พร้อม ก็รับการแจ้งเตือนครับ เอามาสูตรกันเลยครับบัดนี้ สูตรก็ใส่หลักหน่วยบนครับ หลักหน่วยบนมาตั้ง ก็เอา 3 มาครับ 3 แล้วก็เดินแต้มเลยครับ 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 ครับ แถวแรกนี่จะได้ 6 ตัวครับ 6 หลัก 6 ตัว แถวที่ 2 นี่จะได้ 4 ตัว แล้วก็แบ่งออกเป็น 4 ชุดครับ แบ่งออกเป็น 4 ชุด แล้วก็เอาแต่ละชุดมาจับกันครับ ชุดที่ 1 จับชุดที่ 2 จับชุดที่ 3 จับชุดที่ 4 ชุดที่ 2 จับชุดที่ 3 จับชุดที่ 4 ชุดที่ 3 จับชุดที่ 4 ทั้งหมดจะได้ 36 ตัวครับ 36 ชุด มันก็เยอะครับ จะทำยังไงจะให้ได้น้อยตัวที่สุดก็มีวิธีตัด หาเด่นมาตัดครับ เด่นชุดแรก คือนี่ครับหลักหน่วยบน บวก8คงที่ครับ3บวก8ได้11เอา1ครับ1ตัวนี้บวก3แต้มเป็น4ครับ4ตัวนี้บวก3เป็น7ครับ ชุดที่2ครับคือหลักแสนครับ บวก9 2บวก3อ้าว2บวก9ไปแล้วสมอง2บวก9ได้11ครับเอา1 1เดินแต้มครับเป็น2เป็น3เมื่อเราได้เด่นชุดแรก ก็มาตัดเลยครับ ตัด ชุดที่จับคู่ไว้ครับ ก็เริ่มตั้ง1เลยครับเริ่ม1ตัวไหนมีเลข1ก็วงกลมไว้ครับ4ครับ7ครับ1 1ออกไปแล้วครับ2 2 3เนี่ยครับ มันจะตัดทอนลงมาเรื่อยๆครับ ผมลืมใบแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับ หาใบ มาแล้วครับ เด่นสูตรต่อไปครับ เด่นสูตรต่อไป คือใช้หลัก10บนครับ10บนบวก100บน10บนคือ5บวก100บนคือ4 5บวก4ก็ได้9ครับ9ก็มาเมืองล็อก9ครับ10บนบวก100บนได้9 9จะได้เด่น6 5 2ครับ เด่นสูตรที่4คือใช้หลักพันครับ หลักพัน หลักพันคือ0ครับ0ก็จะได้3 4 5 3 4 5ก็ตัดเลยครับเอามาตัดชุดวงกลมไว้ครับ เริ่ม6เลยครับ6 6ก็จะมี3 6ครับ4 6ครับ6 1 6 2 5 5ก็จะมี5 7 5 1 5 2 2มี32 42 52เอาไปแล้ว62เอาไปแล้ว72 82 12 02 92 3ครับ3 36ก็ไปแล้ว37 38 39 30 31 32ไปแล้ว4 4กับ47ครับ48 49 40 41 5 5เอาไปแล้ว เนี่ยครับมันสิตัดทอดลงมาเรื่อยๆครับเหลือหน่อยโตลงมาเรื่อย สูตรต่อไปครับ คือใส่ หลักหน่วยบน หน่วยบน คือ3บวกหลัก10ล่าง ครับ3บวก1ก็จะได้4 5 6 เอาตัวนี้ก่อนเลยครับ เอาวิธีนี้ก่อนครับ นี่ครับ ให้เอาหกตัวนี้ครับ เป็นเด่น มันสิมาอยู่สามตัวนี่แหละครับ ส่วนมากมันสิเดินเข้าตัวนี้แหละ 6 7 8 งวดที่แล้วมันก็มานำกันเลยครับ 3 4 5 3 มันก็มาอยู่นี่แล้วครับ มันมานำกันเลยเลขไอ้งวดที่แล้ว งวดนี้ก็เอาตัวนี้มาเป็นเด่นเลยครับ 6 7 8 เอามาตัดตัวนี้ก่อนเลยครับ 6 7 7 8 นะครับ มันสิตัดลงมาหน่อยโตเลยครับบัดนี้ บัดนี้จั่งเอาตัวนี้มาตัดครับบัดนี้ 4 เริ่มแต่ 4 ครับ 4 4 ก็สิมี 47 มาทางนี้เลยครับ 47 48 46 5 5 ก็จะมี 57 ตัวเดียวเลย 57 57 6 6 ก็มี 36 61 62 สูตรต่อไปครับ <coughs> ก็คือเอาหลัก 3 3 นี่ครับ เอาหน่วยบนนี่ หน่วยบนนี่ เดินแต้มครับ คือ 3 4 5 3 4 5 ก็มาตัดนี่ครับ 3 36 ก็ไปแล้ว เหลือ 37 37 38 สูตรต่อไปครับ คือเอาหลัก 10 บนกับหน่วยบนบวกกันครับ 5 บวก 3 ก็จะได้ 890 8 8ก็ได้ไปแล้วครับ 83เอาไปแล้ว 82 9 9บ่มีครับ 0ก็บ่มีครับในวงกลม สูตรต่อไปครับ คือเอาหลักร้อยบน หลักร้อยบนคือ 4 บวกตัวมันเองครับคือ 4 และก็บวก 5 คงที่ครับ 4 บวก 4 ได้ 8 ครับ 8 บวก 5 ได้ 13 ครับ เอา 3 3 ตัวนี้บวก 3 แต้มครับได้ 6 6 ตัวนี้บวก 1 แต้มได้ 7 7 ตัวนี้บวก 2 แต้มได้ 9 ครับ จะได้ 3 6 7 9 3 6 7 9 3 3 6 6 7 9 ไม่มีครับ สูตรต่อไปครับ คือใส่หลักแสนครับ บวก 8 คงที่ครับ 2 บวก 8 ได้ 10 เอา 0 ครับ 0 เดินแต้มนะครับ เป็น 1 เป็น 2 เป็น 3 0ไม่มีครับ มี 1ครับ 1ก็คือ 16 61 2 2ก็คือ 62 3 3ก็ 37 38 36 เนี่ยครับให้พี่น้อง ส่วนมากมันสิเข้าอยู่ชุดนี้ครับ บางครั้งมาทั้งบนทั้งล่างครับ บางงวดก็มาบนบางงวดก็มาล่าง แต่ชุดนี้ผมตัดให้ เพื่อให้มันลงมาหน่อยโตที่สุด ให้พี่น้องสังเกตตัวนี้ครับ ชุดนี้ 36 79มันมาชนกับตัวนี้ครับนี่6กับ7มันก็สิเด่นอยู่6กับ7ครับ6กับ7บนล่าง กลับตัวด้วย แนวทางเลขมันมาแนวนี้แหละครับ สูตรใดก็มาลงสูตรนี้แหละครับ 6 กับ 7 ผมจะดึงออกมาจากสูตรนี้ให้อีก คือ 46 กับ 57 เด่นมาแรง เด่นมาแรงของผมมันได้ 3 4 5 3 4 5 3 4 5 ก็อยู่ในนี่แหละครับพี่น้อง ให้พี่น้องตัดเอา ผมตัดให้ได้ซ้ำนี่ครับ งวดวันที่ 16/8/66 ครับ เลขมันบ่หนีนี่ดอกครับ อยู่ในนี่ละ งวดนี้ผมว่าบ่พลาดดอกนะครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ